ร่วมสนับสนุนโดย ที โอ ที High Speed เร็ว แรง ทุกที่ ทุกเวลา โทร หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์
อ่าคุณยุงหญิงครับ
อ่า ค่ะ
เราทานข้าวเรียบร้อยแล้วผมอิ่มครับ
ก๋วยเตี๋ยวค่ะ
ครับผม แต่ว่ายังมีที่เหลือนิดนึงสำหรับของหวานนะครับ
ค่ะ มีค่ะนี่ไงของหวานเป็นของหวานที่พิเศษที่สุดซึ่งไม่เหมือนจากของหวานที่คุณจอร์จเคยรับประทานนี่ค่ะของหวานของเรามะขาม
มะขาม
ใช่ค่ะ
ไอ้เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะไอ้มะขามเคยทานมาหลายรอบมากๆแล้ว
อืมแต่ที่นี่ไม่เหมือนที่อื่น
พี่เสร็จยังไงอะครับ
มันพิเศษที่สุดเพราะว่าเขาเรียกว่ามะขามยักษ์
มะขามยักษ์
ยักษ์
แสดงว่าลูกใหญ่
มาก
ว้าวแล้วถ้าเราดูไซส์ของนี้อันนี้ก็ถือว่าแบบมะขามยักษ์จริงๆเนาะไซส์ใหญ่เลยอะ
ใช่ค่ะใหญ่มากค่ะ
แต่ว่าถ้าเป็นมะขามช้างก็ต้องอย่างนี้อันนี้เรากินยังไงอะครับต้องเอาเปลือกออกใช่ไหม
อ่าก่อนจะกินยังไงเดี๋ยวนะคะมีเลยค่ะนี่เลยอยู่ตรงนี้เลยอ่าเจอเจ้าของสวนพอดีชื่อน้องแมวค่ะค่ะ
อืม อ้าวสวัสดีครับ เจ้าของสวน คุณแมวสวัสดีครับ
นี่เลยค่ะ
อันนี้อะไรอะครับทำไมหน้าตาไม่เหมือนกัน
นี่แหละค่ะเป็นของหวานที่กินได้เลยกินได้เลยไม่ต้องปลูกเลยค่ะกินได้เลย
มันเหมือนมันไม่มีเปลือก
ก็คือมันออกมาเป็นอย่างนี้เลย
ใส่ปากเลยนะ
ได้เลยกินเลยค่ะ
อืมเอ๊ะทำได้ไงอะมันเหมือนเป็นเป็นแบบมะขามดองอะ
ก็มัน Amazing ไง
Amazing Thailand จริงๆอ่ะไม่อยากจะเชื่อเลยทำได้ไงอ่ะโดนหลอกอีกแล้ว <laughs> อันนี้ทำที่บ้านเองใช่ไหมครับอร่อยมากอร่อยมากๆเลยอ่ะ
ค่ะ อันนี้เป็นเกษตรชุมชน
อ๋อครับ
แม่มะขามหวานหวานกว่าน้ำตาลหรือไร อยากได้พันไว้ปลูกในรั้วบ้าน แม่มะขามฝักดกอยู่นครนายกเขาลือว่าหวานหรือเจ้าของห่วงฝากกลัวหานหากกิ่งร้านแม่ มะขามหวาน
ยิ้มยิ้มสู้ศัตรูใจเรา ปล่อยให้ทำกันตามใจเขา ดื่มดีกว่าไปด่าแฟนเรา เมาให้หัวทิ่มบ่อ เมาให้หัวทิ่มบ่อ โอ้ยเมาแย่
อ่าผู้ชมที่นี้ คุณลุงหญิงเขาพามาที่อีกที่หนึ่ง
ค่ะ
ที่สำคัญสำหรับอำเภอ
ค่ะ
ตอนนี้เราเราอยู่ที่ไหนอะครับ
เอ่อที่พระพาที่ประทับค่ะ แล้วก็เป็นอ่างเก็บน้ำที่ใหญ่ที่สุดที่มีอยู่ในหมู่บ้านของเราค่ะ
อ๋อครับผม
แล้วก็คืนนี้คุณจอร์จก็จะได้อาบน้ำจากตรงนี้ด้วย
นะครับ
ค่ะ
คืนนี้ครับผมจะต้องใช้น้ำจากที่นี่อาบน้ำอะครับ อ่าแล้วก็จริงๆน้ำนี้มันสำหรับปลูกต้นไม้ปลูกทุกอย่างที่อยู่ในหมู่บ้านเนี้ยครับ แต่ว่ากว่าจะได้อะ ชาวบ้านเขาต้องเสียชีวิตหลายๆคนมากๆครับเขาต้องสู้สงครามอะเพื่อจะได้ที่เนี่ย แล้วถ้าเกิดไม่ได้แบบอาจจะไม่มีหมู่บ้านเลย ผมเป็นคนที่ไม่ชอบสู้ไม่ชอบสงครามไม่ไม่ไม่ชอบแบบคิดว่าต้องมีแต่ว่าจริงๆถ้าเกิดไม่ได้มีก็ไม่ได้มีน้ำไม่ได้มีต้นไม้ไม่ได้มีป่าไม่ได้มีอะไรเลยที่อยู่ในบ้านนี้ตอนนี้ครับ เพราะฉะนั้นคนที่ใช้ทรัพยากรไม่ว่าจะเป็นน้ำหรือว่าที่ดินนะครับ คนที่ใช้อะควรจะคิด แล้วจริงๆอ่ะจากคนที่เราไปเจอวันนี้ครับแล้วก็หมู่บ้านที่ที่เราแบบดูรอบๆวันนี้ครับ อืมคิดว่าจริงๆอ่ะเขาเขาคิดอ่ะเขาคิดจริงๆ
ค่ะ อันนี้จะเป็นตลาดประจำหมู่บ้านนะนะคะ ก็คือจะเป็นบ้านที่เปิดออกก็จะมีทั้งอาหารการกิน
ครับผม
มีเอ่อทั้งช็อป ที่ซื้อของกินทุกชนิดอะค่ะ
ต้นอวบร้อยแปดสิบ
ใช่ แล้วก็ผักหญ้า เออหญ้าไม่มีมีแต่ผัก
ครับ
อันนี้รู้จักไหมคะ
ไม่รู้จักครับ
อ่าอันนี้มีใครรู้จักมั้งคะอันนี้เรียกว่าผักอะไรคะ สะเดาค่ะคุณจอร์จสะเดา
สะเดาอืม
อันนี้รสชาติสามารถกินดิบได้เลยนะ
เนาะเดี๋ยวลองชิมนิดนึงนะ
กินดิบได้ลองชิมได้เลยค่ะกินดิบได้เลยลองกินนะ รสชาติเป็นไงคะหวานอร่อย เป็นไงคะ
หวานอร่อยครับหวานอร่อย
ค่ะขอบคุณมากค่ะที่เชื่อจริงๆแล้วก็มันขม
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณ <laughs>
ร่วมสนับสนุนโดย ที โอ ที High Speed เร็ว แรง ทุกที่ ทุกเวลา โทร หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์